เงินลอยอยู่ในอากาศคำพูดนี้ไม่ได้เกินจริงเลยครับทุกคน เดี๋ยววันนี้อาเธอร์จะเล่าให้ฟังครับ เปรียบเทียบให้ทุกคนฟังเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะขายของอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เราจะต้องมีสินค้าใช่ไหมครับ แล้วเวลาจะขายสินค้าเนี่ยนะครับ เราจะต้องหาลูกค้าให้ได้ แล้วเวลาที่ลูกค้าจะซื้อสินค้าก็ต้องเดินทางมาหาเรา พอลูกค้าได้สินค้าเสร็จเราถึงค่อยได้เงินจากลูกค้า มันเป็นการซื้อแบบเจอตัวต่อตัว หรือว่าเป็นการซื้อแบบออฟไลน์นั่นเองครับ เราถึงจะได้เงินที่ได้จากลูกค้า ต้องรอให้เขามาหาเราที่ร้านที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามที่เราต้องเจอหน้ากันใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเงินลอยอยู่ในอากาศ เงินลอยอยู่ในอากาศได้ยังไงอาจารย์ได้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เก่งโซเชียลหรือเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของโซเชียลมีเดียคุณมีโอกาสทำได้ครับ เพราะเวลาที่คุณอยากจะขายอะไรสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งคุณสามารถโพสต์ขายทางออนไลน์ได้ ขอแค่คุณมีความรู้ในเรื่องเท